สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลจะพาทำน้ำถั่ว5สีนะคะ ถั่ว เพื่อสุขภาพค่ะ ถั่ว5สีก็จะมีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วเหลืองค่ะ อย่างละเท่าๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องล้างถั่วให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำไว้ค้างคืนค่ะ แล้วเราค่อยเอาไปปั่น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำไปต้ม ให้สุก นำไปปั่นค่ะ ปั่นแล้วก็ไปกรอง เอาแต่น้ำไปต้ม เมื่อแช่ได้ครบเวลาแล้วก็นำไปปั่น แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็จะนำมาต้มค่ะ ต้มใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ ติดก้นหม้อ แล้วก็ การต้มนี้ก็ต้องใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพื่อจะได้หอม หอมใบเตยด้วยค่ะ ต้มประมาณสัก 20-30 นาที แล้วก็ยกลงค่ะ น้ำเดือดใส่น้ำตาลด้วยนะคะ สักนิด สักช้อนก็พอ ประโยชน์ของถั่ว5สีนะคะ ถั่วแดงช่วยระบบขับถ่าย ถั่วดำมีโปรตีนสูง ถั่วเหลือง มีโปรตีนสูง มีไฟเบอร์ มีโอเมก้า3 ถั่วเขียว ลดระดับน้ำตาลในเลือด ถั่วขาว ช่วยดูดซึมแป้งและน้ำตาลค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใน5ขวดค่ะ ทำแบบเข้มข้นเลยค่ะ